ทุกคนเห็นอะไรในนี้ไหมอ่ะเผื่อคนมองไม่เห็นนะ ซูมเข้าไปอีก อ่า นี่นี่นี่เลย มัน buff แล้ว อ่า ซึ่งการ buff ของมันเนี่ย มัน buff มัน แต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยมันก็ buff มาเนาะ ก็ buff ของมันเนี่ย มันเหมือนถ้าจะไม่ผิดนะ ขึ้น scope จะเร็วขึ้น อ่ะ buff แค่นี้เลย แค่นั้นแหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองนำไปเล่นใน rank ดูเนาะ ซึ่ง rank ตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งรีพอดี ผมก็เลยเอ่อ
Oh.
เนี่ยได้เป็นอ่า สูงมากเป็นที่ข่าวโอ้ โอเคจบละ เฮ้ยไอ้ของรั่วจังของรั่วจัง ตั้งแต่ผมแพ้ใน rank Pro เนี่ยผมก็ดองคลิปไว้โคตรนานเลย และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ footage มาแล้ว
Killing spree.